ส่วนที่จังหวัดนนทบุรีครับในพื้นที่ชุมชนมัสยิดท่าอิฐตำบลท่าอิฐอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรียังคงได้รับผลกระทบจากน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนเบื้องต้นนั้นนายเชษฐาโมสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีพร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรีและอบต.ท่าอิฐนำถุงยังชีพไปมอบให้กับชาวบ้านในชุมชนพื้นที่หมู่ที่หกและหมู่ที่สิบจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ชุดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนพร้อมกับตรวจสอบพื้นที่น้ำท่วมบริเวณมัสยิดท่าอิฐซึ่งก็พบว่าตอนนี้ระดับน้ำเริ่มลดลงแล้วโดยหลังจากนี้จะมีการเร่งรัดเรื่องเงินเยียวยาและวางแนวทางในการป้องกันระยะยาวโดยเฉพาะการทำเขื่อนกั้นน้ำ
ทางราชการก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะคงมีการในเรื่องเร่งเร่งเรื่องเงินเยียวยาซึ่งทราบข่าวว่าภายในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเนี่ย จากการที่ได้สำรวจไปล็อตล็อตล็อตก่อนเนี่ยก็จะจะมีการจ่ายเยียวยา เก้าพัน บาทแล้วก็จะมีการสำรวจเพิ่มเติมในส่วนอื่นๆนะครับส่วนในระยะต่อไปเนี่ยคงหลังจากน้ำลดคงมีการร่วมร่วมแรงร่วมใจทำความสะอาด นะครับทำความสะอาดชุมชนทำความสะอาดอาคารสถานที่ต่างๆบ้านเรือนแล้วก็สถานที่โรงเรียนโรง โรงพยาบาลประจำตำบลนะครับ นอกจากนั้น <coughs> ในระยะต่อไป นะฮะในโครงการระยะ ต่อไปที่เป็นโครงการขนาดใหญ่คงจะมีการดูว่าจะสามารถ ทำโครงการเสนอทางรัฐบาลทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ให้ให้ลงมาดูนะครับว่าจะสามารถทำในเรื่องเขื่อนป้องกันหรืออื่นๆที่จะส่งผลกระทบน้อยลง นะครับในเรื่องของชุมชนแต่ว่าในเรื่องของที่พอจะ ทำได้ในระยะต่อไปปีสองปีนี้อาจจะดูเรื่องของทางเดิน นะทางเดินที่จะให้ความสะดวกกับชาวบ้านเวลาน้ำท่วม